คณะสอบสวนได้รวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็เห็นว่ามีเหตุอันควรเชื่อว่าอาจจะมีการกระทำความผิดเกิดขึ้นครับก็ได้ยื่นพยานหลักฐานแล้วก็ยื่นคำร้องขอต่อศาลจังหวัดเชียงใหม่นะครับเพื่อขอหมายจับท่านสมาชิกพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นปกติเราจะออกวาระในวันศุกร์นะครับก็วันนี้ก็จะเสนอเรื่องกราบเรียนท่านประธานเพื่อขออนุญาตบรรจุวาระเป็นเรื่องด่วนก็จะเป็นวันที่ยังยืนยันวันที่ 20 กุมภาพันธ์นะครับ
เลขาสภายืนยันค่ะหนังสือขอจับกุมตัวสสปูอัดถึงสภาแล้ว และเตรียมให้ประธานสภาบรรจุเข้าวาระการประชุมเป็นเรื่องด่วนในการประชุมสภาวันที่ 20 กุมภาพันธ์นี้
สำนักงานลงรับเมื่อเช้านี้ครับ เป็นหนังสือที่ท่านผบ.ตร.นำกราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อขออนุญาตดำเนินคดีกับท่านสมาชิกที่เป็นข่าวอยู่นะครับ ในเนื้อหาของหนังสือนะครับบังเอิญว่ามีชื่อของผู้เสียหายผมก็เลยต้องให้ฝ่ายกฎหมายดูก่อนว่าจะเปิดเผยได้เพียงใดนะครับเขาก็ระบุชื่อผู้เสียหายมาเนื้อความในหนังสือนะครับที่บอกได้ก็คือว่าแจ้งว่าทางผู้เสียหายนะครับได้มา ร้องทุกข์กับสถานีตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่นะครับเมื่อวันที่ 9 มกราคมนะครับเวลา 14.00 นาฬิกานะครับ เป็นผู้เสียหายชาวจีนนะครับครับในนั้นระบุชื่อมาด้วยนะครับสุภาพสตรีก็ร้องทุกข์นะครับในความผิดเกี่ยวกับที่เป็นข่าวอยู่นะครับกับท่านสมาชิกครับ พนักงานสอบสวนของสถานีตำรวจภูธรเชียงใหม่นะครับก็ได้รวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ได้มีการตั้ง เขาเรียกว่าคณะสอบสวนนะครับ มีคำสั่งตั้งคณะสอบสวน เมื่อวันที่ 22 มกราคม 2568 ครับ คณะสอบสวนได้รวบรวมในตามเนื้อหานะครับที่ผมพูดเนี่ยตามเนื้อหาของจดหมาย คณะสอบสวนได้รวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็เห็นว่ามีเหตุอันควรเชื่อว่าอาจจะมีการกระทำความผิดเกิดขึ้นครับก็ได้ยื่นพยานหลักฐานแล้วก็ยื่นคำร้องขอต่อศาลจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เพื่อขอหมายจับนะครับหมายจับท่านสมาชิกเพราะว่าอยู่ในสมัยประชุมนะครับ ศาลเชียงใหม่นะครับได้ออกหมายจับนะครับที่จ262/2568นะครับเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ครับในเป็นหมายจับของศาลจังหวัดเชียงใหม่สภ.สถานีตำรวจอำเภอเมืองเชียงใหม่ได้ส่งเรื่องดังกล่าวหมายจับมายังสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับสำนักกองกฎหมายและคดีก็ได้นำทำหนังสือถึงท่านผบ.ตร.เพื่อลงนามถึงท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่ขออนุญาตครับในหนังสือก็เกี่ยวขออนุญาตจับกุมตัวนะครับเพื่อมารับทราบข้อกล่าวหาและเพื่อการสอบสวนต่อไปครับครับก็เป็นเนื้อหาที่หนังสือที่ส่งมาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ ครับตามกำหนดการเดิมครับก็พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นปกติเราจะออกวาระในวันศุกร์นะครับก็วันนี้ก็จะเสนอเรื่องกราบเรียนท่านประธานเพื่อขออนุญาตบรรจุวาระเป็นเรื่องด่วนก็จะเป็นวันที่ยังยืนยันวันที่ 20 กุมภาพันธ์นะครับแต่การพิจารณาก็ต้องไปดูเนื้อหาในวันนั้นว่ามีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับเรื่องใดบ้างนะครับว่า ว่าเรื่องนี้จะอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่ครับ